โอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ใหม่ ลูกอมวิตามินซีสูง
พบกับ Breaking Now 21 นาฬิกากับทวนรัฐค่ะ ประยุทธ์แนะนำให้เพิ่มสัดส่วนน้ำมันปาล์มผสมในน้ำมันดีเซลเป็น 20% หวังว่าจะช่วยเพิ่มพื้นที่การปลูกปาล์มให้มากขึ้นได้ค่ะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภบอกว่า นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ระบุในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ ถึงการปลูกพืชพลังงานว่าต้องการให้เรื่องนี้เป็นวาระสำคัญ และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูเรื่องการใช้น้ำมันปาล์มมาผสมในน้ำมันดีเซล อาจจะเพิ่มสัดส่วนเป็น 20% เพื่อช่วยส่งเสริมพื้นที่ปลูกปาล์มให้มากขึ้นค่ะ ญี่ปุ่นปล่อยยานสำรวจอวสภาพอากาศขึ้นสู่อากาศในวันนี้ค่ะ ญี่ปุ่นส่งดาวเทียมสำรวจสภาพอากาศดวงใหม่ขึ้นสู่อวกาศในวันนี้ เพื่อพัฒนาการพยากรณ์พายุไต้ฝุ่นและตรวจจับการประทุของก๊าซจากภูเขาไฟ โดยดาวเทียมดวงนี้มีชื่อว่าฮิมาวาริ 8 ถูกส่งจากฐานปล่อยจรวดขององค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น บนเกาะทาเนงะชิมะทางภาคใต้ของประเทศ และเข้าสู่วงโคจรได้สำเร็จหลังขึ้นสู่อวกาศ 27 นาที ทั้งนี้ดาวเทียมฮิมาวาริ 8 ซึ่งจะโคจรรอบโลกเป็นระยะทาง 35,800 กิโลเมตร สามารถถ่ายรูปโลกทั้งใบได้ในครั้งเดียวค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Breaking Now ในช่วงเวลานี้ค่ะ